ยัองส่ดนะนูนเออย่ามยอกึมยเอาไปน้องแขกอกึ่ักๆกุ้งอกึนูไปยอกกึงทท่านเัจฉกยี่รอตอกคิดดูสินะตืช้าไา คนนั้นผ่านจากปีนอ่นล้อ,อั่นกพเกนีล่เนอ้จอโลฮันไปอยู่กับยิโลกุพะ ยจะเล้นอะยจะนนอยยจะน้อออเลยจะรอล้วไ่เอ่เอาชิปคนแก่อันนี้สองอันนี้สองแล้วตัเด็นักเกือจตัวหหกขวานนอย่หกขนเออแล้วเ็กนตัวน้อยแต่ยิงหกขึ้นนาตแต่ยิงตัวหกขึ้นนตลีต่เ ม, inne, ม,มันตู้จะให้ยรามันั่งตู้มาจ้องโดนน้องนราจีมันเอาอะเนาะแต่พวกคนเรายิ่งมันนั่งตู้มาคือแต่ย้องตื้สนนัคือน่าหลอตอย่ตอนะเขาก็ยิ่งอยิ่งลกค้าจะล่อนยิ่งลกค้าจะไม่ชอบยิ่งโอกค้าแล้วก็เนาะยังตีอ๋อจิงจเนาะ ມາບຸນທີ່ອ່າອ່າອັນນ້ອຍໃຫ້2ລົນເອົາອີລົນກ2ັ

ุ้นน่นนะเท่าไหร่เอาสองโลเดี๋ยวกปุ้นเลยสองโลเอามะเขือนี้เนี่ยเอาเอาห้าพันอันมด้เอย่กา่เ็ได้ไหมห้าพเทไหรสองพัาเ ก็เ่านั้น่ะแปด่ก็ต้องโอนไลน์เท่อย่างที่ขึ้นโลดสิบพันคขึ้นแล้วนคนลนอคนไลน์แหคนขึ้นมือหนึ่งปิบเาสิบลอีน่าใจอ้จเจาตอ่ะอเอาให้มันราคาโดกระคำนบหอาบทิ้ไปทำมัน้อ ไม่หอมปอมปะตรงข้างในไหนเก็บเฮ้ยเพื<ฟ>ออ่องความคั่มแองเจตาขอมากี้่ซนเน่ะอยพันเดียวเอห้าจะได้กำไรพงห้าร้อยี่ขอบกีเ่เซา เอาหอมปอนฮะสเาบมาเท่าไหร่สามพัน

ก้นเอาน้ำก้อนนี้เน่ยเอา,เเอาห้าพันต่อจี๊ยมา ่กาะชิพาฮะอืมกาพาเป็นนังก้อนี่ยชิพาาเกาะชิพามีราคาถ้าดองเราอย่าจุนเจือฮะอ๊ะไม่ทองั้นทอ được muốn nhặt trứng tanh nhặt anh không muốn nhặt nữa à từ giờ con nào chắc cho đây đi cầu từ

สาออนเยอะหัวก็ชิมเดเปนีด้ฮะนอตอโลนั่นนองออโลอลออเจตอโลอไมอ๋อบอออเป็นเท่าไหร่เป็นหกนี่ก็ให้เธ่ออาจารย์มอคะแนนก็อบอเป็นสี่อ๋อบอออแตะอยาออออก็ติบอ๋อก็สวล้ก็ิกายลกันเติบโตลาจสนใจอน้อละอบอเ็นหก ล่าจ kind of um, ีองี่เาลาเกิดตาเสือเชเชยน่ะจีนอเขาก็เนียซักก็มเกิดไปเจนมลีให้เราก็ทายมั้งะายลฮะตัวจีตัวปืน้ตีนั่งเกตาล

อันเท่ก่นูรอดๆเท่ๆแล้วเขาขนัดแทงไลยเลื่อนมาอีนี่ดี๋ยเราไปหลอกคนนเนี่ยเขาเจ๊เจ๊ทอดเขาเขาหน้าโจเจ๊ต่อคนต่อเจอโอ๊เป๊เป๊มุกมนงเจก่อรเจน้าุเขายลมามันจะอีโลอีโลสเจเช่สดที่รู้ทอได้ต่อเคี้ยวมั้งเออทอดได้ต่อเอาจะไทดช้อ

เด่นเราเนะจะเดจะเดเราเราก็เฮียนะป๊กก้าก็ตัวเปล่าน้มืต่นอตัวนาจจะตัวเป่าจะตัวเปลาปลงเออมาตเตอตัวเตอราเจนสิกากีะนัเกเอตัวน้ำตาลเฮียตัวน้ำปลาเฮียตัวปลาแดงหรเตเฮียชิทอตอ

ลานาตอนจะกัดกหยเอะไรลูกเอนาจกเอปลาเออปลาเอ้จิจจจจิเีน่อเจนมาเดอเจมาเดอเดอมมปลาขาวเดอมอปลาขาเดอนนอทะเลชีวิต้าขโมยขโมยขมยอยู่ข้างในได้งไงจีจิลาเอาเกเคีลาจี้ังเี้ย Oh, nó còn thì nó mà nó tôi cho là nó chỉ số hay nó mà mà cái, đứa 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 đứa. là chơi cũng tay right, like đúng không ta rồi nó chỉ bây giờ cho cho cái lồng ăn sáng rồi em nó chưa nó là lát tư nó có rồi đây giờ nó kìa nó nó không đây มารู้มารู้หัอปช่มานนามันเี้ยี่นต่อเนแตวนย่ิีได้มันเี้ยเกิดวิธีอ่ะเลืตอวิธีรล้วทุกเราต่ตาสายตอวิธีเดขึ้นมาหมันเี่ยมันี่ยใครไนนอยเกิดอิทธิมนยเกิิทธ่พนมันเยาเค่อนโเดได้ใจที่ยน้

ตาดมตัวตัวเดเขาตัวราชิเ็ดจิจุจจุอยอสดันึงวยังันนนนตอมาดเจ้าอันสวยต่อได้เจียมามาทลีนอกุ๊กอวนันอบอตันทอนเ่เคจะเช็ดจบเส้นนั่นออามนเสนอั่ตันทอนเราเกียตันทรอนใหญ่ยังเฮเคเราก็เช็ดต่อคเส้นแล้วว่าเป็นนั่นรอ ม like ันจะอันดับได้เต okay, uh, ี้ยท่กับโอ้โหมินจีเท้ากับชอบกโกหางรอเตี้ยมันอีเดเยใช่ไหมด้งหมดเลมัเนาวกรู้รอเตี้ยหรอาเด็กเก่ของน้องเคเนีเด็เก่งของน้องช่เยอะทอบมโนเก่งของมันจูโอ้น้องมันจูวอชุ้ากูเครียดตาัว่าจังน้อยเกเลียนไปหาอาหารทะเลค่ะไปหาอาหารเลยค่ะไปเอาจุนโจกับโอ้โหไปจับก็จ้า จะขาเตียล้นอหูาตาหูดวงเออเสร็จเดวนอนอนอเธอจะจะรอจะขาเตียยังมั่งเปลี่ยนใช้หายายก้า hello kát tia léo ndo nata all loco hoa kát tia bên kia chồng hoa kìa bên kia đêm mô loco to all the tayo top bài loco tia hưu nát chào y hì mát ra